The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาเช็คพลังงานของคุณในช่วงครึ่งปี สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นเลือกหน้าไพ่ที่รู้สึกว่ามันดึงดูดความรู้สึกของคุณนะคะ หน้าไพ่ใบแรกจะอยู่ซ้ายมือนะคะ เป็นไพ่ Sensuality นะคะ ใบที่สอง Intuition ใบที่สาม New Beginnings นะคะ เราจะมาเช็คพลังงานของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ มาดูกันว่าคุณจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาให้ใจชื้นให้ใจฟูกันบ้างนะคะ ถ้าเลือกไพ่ได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบแรกนะคะ เรามาดูตัวตนของคุณในช่วงครึ่งปีหลังกันนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความนิ่งสงบภายในใจของตัวเองนะคะ ความคิด ความว้าวุ่น ความวุ่นวายต่างๆรอบๆตัว คุณจะนิ่งขึ้น เริ่มรู้จักปล่อยวาง ปล่อยสิ่งต่างๆ อยากอยู่กับตัวเองแบบสงบสงบ ตัดสิ่งรบกวน ตัดสิ่งที่มันกวนใจคุณมากๆออกไปจากชีวิตนะคะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีความนิ่ง ความสุขุมมากขึ้นนะคะ จะไม่ปล่อยให้ตัวเองทำอะไรตามอารมณ์ ตามความรู้สึก เป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟูตัวเอง บางคนในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ หรือว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกบอบช้ำ รู้สึกเจ็บปวด ผิดหวังเสียใจนะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าคุณควรจะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองยังไงนะคะ เพื่อที่จะพร้อมรับมือกับสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรมาก็ตามนะคะ เรื่องดีๆในครึ่งปีหลังของคุณนะคะ ใครที่รู้สึกว่าหมดไฟ บางครั้งสิ่งที่เจอสิ่งที่เผชิญอยู่นะคะ ดูจะไม่มีอะไรถูกใจหรือว่าคุณมักจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณปรารถนา บางคนถ้าคุณอยู่ในช่วงที่ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง จะคิดจะทำอะไรคุณมองไม่เห็นความเป็นไปได้ มองไม่เห็นโอกาสที่จะพาคุณไปในจุดที่คุณต้องการ คุณจะเจอคนที่ให้โอกาส อาจจะเป็นคนที่จุดประกาย ให้กำลังใจ ให้ข้อคิด หรือคำแนะนำกับคุณนะคะ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความหวัง จุดไฟในตัวคุณให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งนะคะ จากคนที่รู้สึกว่าไม่อยากจะต้องเปลี่ยนแปลง หรือว่าไม่อยากจะทำอะไร แค่ยอมรับโชคชะตาสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไป คุณจะกลับมามีไฟ กลับมามีความหวังอีกครั้งนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณที่ลองฮึบ ลองฮึดสู้ มีความเชื่อในตัวเองมากขึ้นนะคะ จากการได้รับแรงสนับสนุน คำแนะนำที่ทำให้คุณเห็นโอกาสที่จับต้องได้ เป็นตัวบุคคล สถานการณ์ หรือเป็นโอกาสนะคะ ที่จะทำให้คุณกลับมามั่นใจ กลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง นำพาความมั่นคงในจิตใจ ความรู้สึก ความต้องการของคุณนะคะ จากเบื้องลึกในตัวตนของคุณ เรื่องดีๆในครึ่งปีหลังของคุณนะคะ จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น การมีความมั่นคงทางจิตใจ การได้แสดงออกความรู้สึก ความปรารถนา ความคิด ความต้องการของตัวคุณเองนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ได้ทำ ได้พูด ได้แสดงความคิดในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง เป็นการได้ปลดล็อกตัวเองที่แท้ทรู การเริ่มต้นใหม่กับตัวเองที่จะทำให้คุณหลุดพ้นหลุดออกจากพันธนาการความคิด สิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งมันฉุดรั้งตัวคุณความคิดคุณเอาไว้นะคะ เป็นการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณเลือกหน้าไพ่ Sensuality ใบนี้นะคะ ก็บ่งบอกถึงพลังงานของการได้แสดงออก การแสดงความรู้สึก ความปรารถนาของตัวเอง ถ้ารู้สึกชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบคุณก็เลือกที่จะปฏิเสธได้ การทำสิ่งต่างๆบนพื้นฐานของความรู้สึกตัวเอง คุณจะไม่ปฏิเสธ ไม่มองข้ามความรู้สึกของตัวเองนะคะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบแรกให้ความรู้สึกของคนที่มักจะเก็บอารมณ์ เก็บความต้องการของตัวเอง ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง อาจจะไม่กล้าที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะลุกขึ้นต่อสู้ เพื่อที่จะเดินหน้าพาตัวเองไปให้ถึงเป้าหมาย เป็นเป้าหมายที่คุณอาจจะเคยถอดใจล้มเลิก ไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะ คุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณมีความสุขและพึงพอใจในตัวเองนะคะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณในครึ่งปีหลังกันก่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เปิดโลก เปิดโอกาส การเรียนรู้ การทำสิ่งที่คุณไม่เคยได้ลองทำมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นแค่ความคิดที่คุณคิดแล้วคิดอีก แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะได้ผลลัพธ์ ได้ผลตอบรับที่ดีนะคะ การตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจน มีเป้าหมายในการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง พร้อมเปิดรับโอกาสสิ่งใหม่ๆที่มันมีความท้าทายตัวเองมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูเรื่องดีๆของคุณในครึ่งปีหลังนะคะ คุณจะมีความก้าวหน้า มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของการงาน ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ดูเหมือนคุณจะได้เวลาของการตัดสินใจ การลงมือทำ ใครถ้าเคยคิดมองหาโอกาสที่จะเริ่มทำกิจการ เริ่มธุรกิจ หรือว่าเริ่มอยากมีงานอิสระเป็นของตัวเองนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ให้คุณตัดความกังวล หรือว่าตัดความคิดลบ ตัดสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะเป็นปัญหา จะเป็นอุปสรรคให้กับชีวิตคุณนะคะ ทำตัวเองให้เหมือนกับเด็กที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่มีความกังวล ไม่ต้องคาดหวัง แค่ลงมือทำ มีความสม่ำเสมอ มั่นคงชัดเจนกับทุกๆสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ ครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ในช่วงของความสับสน ไม่แน่ใจหรือว่ากังวลกับอนาคตนะคะ แต่ลึกๆคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความสามารถของตัวเอง แค่คุณยังไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าชัดเจนกับความคิดของตัวเอง แต่ในใจคุณรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำ คุณจะทำมันได้สำเร็จอย่างแน่นอน ครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงเวลาที่คุณพร้อมจะเปิดประตูบานใหม่ เป็นการเริ่มต้นที่สร้างการเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งคุณเองก็รู้อยู่แล้วนะคะ ไพ่ Intuition นะคะ ออกมาย้ำเตือนว่าคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร คุณรู้ว่าคุณจะเดินไปทิศทางไหนแล้วจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ คุณมีทั้งสัญชาตญาณที่ดี มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้คุณเชื่อเซนส์ เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณในช่วงครึ่งปีหลังกันก่อนนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะทุ่มเทใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน คุณจะทำอะไร ครึ่งปีหลังอาจจะไม่ใช่ช่วงที่คุณรู้สึกว่าจะได้ทำอะไรสบายๆ คุณจะต้องใช้ความคิด ความสามารถ ความพยายามทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะมีองค์ความรู้มากมายขนาดไหน เป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ฝ่าฟัน ภายนอกจะต้องคงความดุดัน จริงจัง มีความขึงขัง เอาจริงเอาจัง จะต้องไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาให้ใครเห็นมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเรื่องดีๆในครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นยังไง เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่นะคะ การออกตามหาสิ่งที่คุณต้องการ ใครที่เคยอยู่ใน safe zone อยู่ใน comfort zone นะคะ รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มีความสุขดี แต่ไม่สามารถที่จะเติบโตก้าวหน้า หรือว่าเติบโตไปได้มากกว่านี้ คุณกำลังจะออกตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ การค้นพบความต้องการของตัวเอง ถ้าใครที่ทำงานอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มีความมั่นคงดี เงินค่าตอบแทนที่คุณได้รับ คุณก็อยู่ได้ แต่มันไม่ตอบโจทย์ความต้องการของตัวคุณ คุณจะเริ่มออกตามหา เดินไปตามเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน เริ่มต้นทำในสิ่งที่มันจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ บางคนถ้าคุณอยู่กับครอบครัว คุณอาจจะต้องเดินทางไปทำงานหรือว่าไปเรียนอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตด้วยตัวคุณเอง อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ตัวคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณก็ยังไม่พร้อม แต่ถ้าคุณไม่ลองไม่พยายามที่จะออกไปเผชิญโลก ออกไปฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวคุณเอง คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณรอให้ตัวเองพร้อมนะคะ ไพ่อยากบอกให้คุณเชื่อมั่นและใช้ความเพียรพยายามนะคะ เส้นทางของการเริ่มต้น การคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามในชีวิตคุณในครึ่งปีหลังนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ความเพียร ความพยายาม การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ในครึ่งปีหลังไม่ว่าคุณกำลังจะเริ่มใหม่กับตัวเองในรูปแบบไหนนะคะ ขอแค่คุณไม่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ฝืนทำอะไรตามลำพัง คุณสามารถขอคำแนะนำหาความรู้เพิ่มเติมได้จากคนที่เขาผ่านจุดนี้มาก่อนนะคะ ถ้าในครึ่งปีหลังนี้คุณทุ่มเททำงานหนักมากจนเกินไปนะคะ ก็ต้องพยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สำหรับไพ่ที่คุณเลือกนะคะ เป็นไพ่ New Beginnings นะคะ Begin Your New Life ก็เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในรูปแบบใหม่ ถึงเวลาที่คุณพร้อมจะสร้างความเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่คุณมีทั้งไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ มี energy พร้อมที่จะสร้างความมั่นคง ความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ